สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอพรหมพิรามนะคะ ก็จะพามาชมแปลงที่ดินซึ่งเป็นที่นาค่ะ แปลงนี้นะคะติดถนนด้วยกันถึง2ด้าน ถนนด้านหลังนะคะจะเป็นถนนลูกรัง ส่วนด้านหน้านะคะจะเป็นถนนคอนกรีต แล้วก็ติดกับคลองชลประทานนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ที่หมู่ 5 นะคะ บ้านวังประดุก ตำบลมะตูม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เอกสารเป็นโฉนดนส4 ครุฑแดงนะคะ เลขที่ 74830 ก็สำหรับไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านนะคะ ห่างอยู่เพียงแค่ 50 เมตรค่ะ ห่างจากถนนหมายเลข 12 นะคะ 800 เมตร แล้วก็ห่างจากเซ็นทรัลพิษณุโลกนะคะ อยู่ที่ 18 กิโลเมตร ก็ตอนนี้นะคะเราพากันมาดูที่ด้านหลังก่อน ก็จากการจับระยะนะคะ โดยประมาณด้านหน้าจะ 26 เมตรนะคะ เป็นถนนคอนกรีต แล้วก็ติดกับคลองชลประทาน ส่วนด้านหลังนะคะ ก็ดูจากแนวเสาหลักเขตลายขาวแดง ดึงไปโดยประมาณนะคะ อยู่ที่ 19 เมตรนะคะ ถ้าเราดูจากด้านข้างนะคะ ก็จากทางด้านนี้นะคะ จะมีความกว้างความยาวนะคะ อยู่ที่ 74 เมตร ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ 92 เมตร โดยประมาณนะคะ อันนี้เป็นการดึงตลับเมตรนะคะ เพียงดึงโดยประมาณแต่จากการที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ หาหลักหมุดไม่เจอ เห็นเจอหมุดด้วยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเดินก่อน โอเคค่ะ สำหรับหัวหมุดนะคะ ของด้านหลัง ยิงมาจากเสาลายขาวแดงนะคะ จนถึงบริเวณนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 19 เมตรนะคะ มีหัวหมุดด้วย เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องถนนทางเข้ากันนิดนึงนะคะ ถ้ามาจากถนนหมายเลข 12 นะคะ ให้ขับเลี้ยวตรงเข้ามายังหมู่ 5 นะคะ บ้านวังประดุก เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ตรงแยกทองข้ามคลองมานิดนึงนะคะ จะเป็นถนนฉีกเป็นตัววาย สามารถที่จะเข้าทางลูกรังก็ได้ หรือจะเข้าด้านหน้าซึ่งเป็นถนนคอนกรีตก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งให้เห็นก่อนนะคะว่าบริเวณนี้นะคะ รอบๆกันเนี่ยจะเป็นพื้นนานะคะ แล้วก็จะมีบ้านอยู่ห่างๆอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งจะเห็นอยู่ว่าเป็นพื้นนาแล้วบรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบนะคะ การขับเข้าเมืองก็ง่าย ใกล้ๆกับถนนเส้นหลักเลย เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อทางด้านหน้านะคะ เราก็มาตรงถนนหน้าแปลงนะคะ อีกอันนึงก็จะมีไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วย ก็เดี๋ยวอีกนิดนึงก็ถึงหน้าแปลงแล้วค่ะ อันนี้เป็นส่วนของด้านหน้านะคะ ขอแก้นิดนึง จากที่เห็นขับรถเข้ามานะคะ จะเป็นถนนคอนกรีต แต่จริงๆแล้วนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนหินคุกนะคะ แล้วก็ตัวคลองเนี่ยค่ะ ต้องบอกว่ามีน้ำตลอดปีเลยนะคะ สามารถที่จะดึงขึ้นมาใช้ได้ เนี่ยค่ะ ที่ชาวบ้านเขาดึงน้ำขึ้นมาใช้นะคะ ฝั่งตรงกันข้าม ก็จะเป็นคลองแล้วก็น้ำเยอะมากเลยค่ะ ที่ดินมาดูกันค่ะ แปลงนี้เลยเนี่ยนะคะ อันนี้คือหลักเขตนะคะช่วยชี้ให้หน่อยค่ะหลักเขตนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านค่ะ แล้วก็เสาไฟนะคะ เห็นอยู่นะ ซึ่งตรงนี้ไฟฟ้าประปามีแน่นอนเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ การสูบน้ำข้ามมาเนี่ยค่ะ ก็จะมีท่อพญานาคนะคะ อยู่ฝั่งโน้น แล้วก็มีการสูบน้ำข้ามมา สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินหาหัวหมุดอีกทีนึงนะคะ ว่ามีหรือเปล่า แต่ว่าพื้นที่นะคะ ด้านหน้านะคะ ถนนจะสูงกว่าด้านหลังนิดหน่อย ส่วนด้านหลังก็จะเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ระดับของถนน ก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทางฝ่ายขายเลย เจ้าของขายเองทุกแปลงนะคะ by G2 0623941698 0623941698 และเบอร์ 0625416224 นะคะ ด้านหน้ามีความกว้างอยู่ 26 เมตร ข้างหน้า 26 เมตร ด้านหลัง 19 เมตร ข้างหน้า 26 เมตร ก็เดี๋ยวกำลังจะหาหัวหมุด เพราะว่าข้อดีของแปลงนี้ดูลักษณะเหมือนเขาจะเพิ่งรางวัดไปนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะดูหัวหมุดกัน แล้วก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับท่านที่สนใจก็เดี๋ยวเราจะแชร์ location นะคะ ทิ้งไว้ แต่ถ้าเกิดท่านไหนนะคะ อยากคุยกับเราก็สามารถที่จะโทรสายตรงเข้ามาได้เลย เพื่อไม่ให้พลาดแปลงที่ชอบนะคะ เพื่อที่โอกาสจะได้เป็นของเราได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ขอบคุณค่ะ